สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะในวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะคะ เป็นครั้งที่สองกับการบทเรียนออนไลน์นะคะ ในวิชา ในเรื่องของหน่วย เขาเรียกว่าสาระของ เมทริกซ์นะคะสำหรับวันนี้ขอต่อจากครั้งที่แล้วที่เราเรียนเรื่องความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับเมทริกซ์ไม่ว่าจะเป็นอะไรบ้างการเท่ากันการเรียกเมทริกซ์แถวหลักตำแหน่งของเมทริกซ์แล้วก็การ transpose นะคะอีก อันนี้เป็นความรู้เบื้องต้น ที่นักเรียนจะต้องเข้าใจในส่วนนั้นเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องหยิบไปใช้นะคะที่ที่สำคัญก็คือเรื่องแถวเรื่องหลักเรื่องตำแหน่งก็ยังสำคัญอยู่เช่นเดียวกันสำหรับวันนี้ที่เราจะเจอกันก็เป็นเรื่องของเมทริกซ์ซึ่งต่อจากนั้นนะคะต่อจากความรู้เบื้องต้นที่เราเรียนมาแล้ว ในการสอนของครูเวลาเรียนไปแล้ว ไม่ค่อยพูดถึงเรื่องของบทนิยามทฤษฎีแต่จะเน้นไปที่ การปฏิบัติเลยนะคะเพื่อนักเรียนจะได้เข้าใจในส่วนนั้นแทนที่เราจะมาพูดถึงเรื่องที่ เข้าใจได้ยากเราก็มาใช้ในเรื่องที่เราสามารถพูดคุยกันได้ง่ายในภาษาคณิตศาสตร์ ใน สไตล์ของครูแล้วกันเนาะนักเรียนอาจจะเจอคณิตศาสตร์สไตล์หลายๆสไตล์มาก็มาเจอของครูก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งนะคะเมทริกซ์สำหรับวันนี้ครูก็วางแผนไว้ว่าครูจะสอนทั้งหมดสามเรื่องย่อยแต่ต้องดูก่อนว่าสอนไปแล้วเวลามันไหลไปได้นานขนาดไหนแล้วเราควรจะ หยุดแค่ไหนครูตั้งเป้าหมายว่าน่าจะไม่เกินครึ่งชั่วโมงกับการสอนนะคะแต่ถ้ามันเกินไปเล็กๆน้อยๆแล้วมันจบพอดีก็โอเคนะคะแต่ถ้ามันไม่จบครูก็จะตัดไว้ในเรื่องของเรื่องที่สามไปดูกันเลยนะคะอันแรก การบวกเมทริกซ์ ก็เหมือนบวกตัวเลขตัวเลขปกตินักเรียนเคยบวกตัวเลขสองบวกสามอันนี้ก็เป็นเรื่องของเมทริกซ์เอาเมทริกซ์มาบวกกันเดี๋ยวเรามาดูหลักการว่าเป็นยังไงการคูณเมทริกซ์ด้วยค่าคงที่มีเมทริกซ์แล้วค่าคงที่เข้ามาคูณใส่อันนี้ง่ายเลยหนึ่งกับสองง่ายมากอันนี้สามถามว่ายากไหมก็ไม่ยากแต่นักเรียนจะต้องเข้าใจหลักการของมันซึ่งหลักการไม่ได้ซับซ้อนนะคะง่ายที่สุดเลยสำหรับการเรียนม.ปลายเนี่ยคณิตศาสตร์เป็นวิชาที่ง่ายที่สุดนะคะไปดูต่อเลยขอเริ่มอย่างแรกการบวกเมทริกซ์นะคะ ใครจะมาทฤษฎีอะไรแล้วแต่ครูไม่มีนะคะ ครูแกะทฤษฎีมาให้นักเรียนบทนิยามมาให้นักเรียนเพื่อให้ให้นักเรียนเนี่ยเข้าใจในสิ่งที่คณิตศาสตร์ควรจะรู้ก็พอนะคะถ้ารู้ลึกไปเดี๋ยวเราไปเรียน มหาลัยใน วิชาเอกคณิตศาสตร์นักเรียนจะรู้ลึกซึ้งมากๆจน ถ่องแท้นะคะกำหนด A และ B เป็นเมทริกซ์นะคะ A และ B เป็นเมทริกซ์เดี๋ยวมันจะมีหน้าตาอันนี้รูปทั่วไปไว้ก่อน เมทริกซ์ A บวกเมทริกซ์ B ได้ก็ต่อเมื่อจะเอาสองเมทริกซ์มาบวกกันได้ก็ต่อเมื่อ หนึ่ง อย่างแรก เมทริกซ์ A กับเมทริกซ์ B ต้องมีมิติเท่ากันจำได้ไหมมิติของเมทริกซ์คืออะไรนะคะ ก็คือมีแถวมีหลักเท่ากันเรียกว่ามิ มิ มิติที่เท่ากัน อันที่สอง เมื่อมีมิติเท่ากันแล้วให้นำตัวเลขในตำแหน่งเดียวกันของเมทริกซ์ A กับเมทริกซ์ B มาบวกกัน นักเรียนก็ต้องรู้จักตำแหน่งของของเขาอีกนั่นแหละในเมทริกซ์นะคะ หมดละ อันที่สาม ไม่อย่าเรียกว่าอันที่สาม อันนี้เป็นการบอกสัญลักษณ์แทน การบวกของเมทริกซ์ A กับเมทริกซ์ B ก็ใช้แบบนี้เลยค่ะ A บวก B เราก็จะไม่เขียนเป็นภาษาไทยแบบนี้แล้ว ก็ A บวก B เท่ากับเลย เดี๋ยวครูจะแสดงวิธีทำให้ดูนะคะ ง่ายมาก มี มีเพื่อนรีวิวมาแล้วว่าเมทริกซ์ง่ายมากนะคะ ต่อตัวอย่างเลย ต้องไม่พูดอะไรเยอะค่ะ ปฏิบัติอย่างเดียว เมทริกซ์ A คือตัวนี้ค่ะ เป็นเมทริกซ์ครูขอทบทวนความรู้เดิมโดยอธิบายตัวนี้นิดหน่อยนิดหน่อยเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวจะยาวไป เมทริกซ์ A เป็นเมทริกซ์ที่มีสองแถว เวลาดูให้ดูแนวนอนก่อน สองแถว แถวที่หนึ่ง แถวที่สอง และมีสองหลักคือแนวตั้งแถวที่หลักที่หนึ่งและหลักที่สอง เป็นมิติแบบเมทริกซ์ที่มีมิติสองคูณสอง อันนี้ก็เช่นเดียวกัน สองแถว สองหลัก ตัวนี้ก็สองแถว สองหลัก เมื่อกี้ครูบอกว่าถ้ามันจะบวกกันได้มันต้องผ่านสองข้อ ข้อแรกคือมีมิติเท่ากัน ฉะนั้นเมทริกซ์ที่ครูกำหนด A B C เนี่ยมีมิติเท่ากันหมดแล้ว อันที่สอง เมื่อเรารู้แล้วให้เอาตำแหน่งเดียวกัน สมมุติว่าครูเอาบอกว่าเอา A บวก B เห็นไหมตำแหน่ง ตำแหน่งนี้เลขสี่เนี่ยมันก็จะไปไปไปตรงกับตำแหน่งของ B คือเลขศูนย์ ตำแหน่งของ A ในหลักนี้ แถวหนึ่งหลักสอง นี่แถวหนึ่งหลักสองก็ไปตรงกับนี่ ตัวนี้ก็ตรงกับตัวนี้ ตัวนี้ก็ตรงกับตัวนี้ ต้องมองให้ออกนะคะ ฉะนั้นเริ่มเลย A บวก B อันนี้เป็นคำสั่งให้เอา A กับ B บวกกัน วิธีการทำก็ขอเอา บางคนมองปุ๊บตอบได้เลย แต่ครูจะเขียนให้ดูก่อนมันมาจากนี้ สี่ แถวที่หนึ่งคือสี่กับสาม แถวที่สองคือแปดกับลบห้า เมทริกซ์ที่หนึ่งบวกกับ B เมทริกซ์ B คือศูนย์ ลบหนึ่ง ลบสอง และเก้า เท่ากับ อ่ะ มาบวกเลย ใส่เกิดเป็นเมทริกซ์ใหม่นะคะ บวกแล้วจะเกิดเป็นเมทริกซ์ใหม่ ตำแหน่งแรก แถวหนึ่งหลักหนึ่งคือเลขสี่ก็ไปตรงกับนี้ สี่บวกศูนย์ก็ได้สี่ ต่อไป สี่บวกลบหนึ่งได้สอง เห็นไหม เริ่มมีเรื่องการ การบวกลบจำนวนเต็มง่ายๆเข้ามาละ แปดบวกลบสอง แปดบวกลบสองก็เหลือหก ลบห้าบวกเก้า ลบห้าบวกเก้าได้ ได้สี่ ก็เสร็จแล้ว อันนี้คือข้อแรก A บวก B คำตอบคือตัวนี้นะคะ โอเค ต่อไป ต่อไป b บวก c บ้าง ไปดูที่ b บวก c บางคนอาจจะได้คำตอบแล้ว เอา b กับ c มาบวกกัน ก็เขียนเลย ศูนย์ ลบหนึ่ง ลบสอง เก้า เอา b เขียนก่อนนะคะ บอกให้ใครตั้งก่อน เอา b ขึ้นมาก่อน ไปบวกกับ c ลบหก สิบ ลบสาม แล้วก็เจ็ด อ่า เท่ากับเกิดเมทริกซ์ใหม่ ศูนย์บวกลบหก ศูนย์บวกลบหก ก็ได้ลบหก ลบหนึ่งบวกสิบ ลบหนึ่งบวกสิบ ได้เก้า ลบสองบวกลบสาม ได้ลบห้า เก้าบวกเจ็ด เป็นสิบหก จบแล้ว นี่คือการบวกเมทริกซ์ง่ายๆนะคะ ไปต่อ ข้อสาม เอาทั้งหมดนี้มารวมกัน แต่นักเรียนดูนะคะ เราเอา b บวก c ก่อน อ่ะ เขา เขา เขาบอกว่า a บวกวงเล็บ b บวก c ฉะนั้นสิ่งที่เราจะได้มันต้องมาจากตรงนี้ ครูเอา a มาตั้งก่อนนะคะ แล้วแต่นักเรียนนะเทคนิคนักเรียน ครูขอเอา a มาตั้งก่อน a คือ สี่ สาม แปด ลบห้า บวกกับเมื่อกี้เราหาไปแล้ว เราหา b บวก c ไปแล้ว แต่ครูก็จำไม่ได้เหมือนกัน b บวก c เดี๋ยวเรามองเลย b บวก c ศูนย์บวกลบหก ได้ลบหก ลบหนึ่งบวกสิบ ได้เก้า ลบสองบวกลบสาม ได้ลบห้า เก้าบวกเจ็ด ได้สิบหก อันนี้คือ A อันนี้คือของ A ชุดนี้คือเมทริกซ์ของ B บวก C เท่ากับ ใส่เมทริกซ์ใหม่ เอาสองอันมาบวกกัน สี่บวกลบหก ได้ลบสอง สามบวกเก้า ได้สิบสอง แปดบวกลบห้า เหลือสาม ลบห้าบวกสิบหก เหลือสิบเอ็ด จบแล้ว นี่คือการบวกเมทริกซ์ ง่ายเนาะ ง่ายๆเองนะคะ จบแล้วในเรื่องของเรื่องแรก หัวข้อแรกจบแล้วใช้เวลาแป๊บเดียว ต่อไป อันนี้ อันนี้ เดี๋ยวนะคะ ครูเหมือนขึ้นผิดนิดนึง โทษทีนะ อืม แป๊บนึง ทำไมมาขึ้นตรงนี้ก่อน การคูณด้วยค่าคงที่หายไปไหนนะ อ่ะ ไม่เป็นไร ขอมาดูตัวนี้ก่อนละกัน อ่ะ ขอไปอันที่สามก่อนเลย การคูณด้วยค่าคงที่มันง่ายมากเลยนะคะ ขอดูตัวนี้ก่อนเนาะ ขอไปอันที่สามเลย การคูณระหว่างเมทริกซ์ การคูณระหว่างเมทริกซ์เขาบอกว่ากำหนดให้ A เมทริกซ์ A และเมทริกซ์ B หลักง่ายๆเลย ให้นำแถวคูณกับหลัก นำนำแถวคูณกับหลัก เมทริกซ์ A คูณเมทริกซ์ B เขียนแทนด้วย A ติดกับ B เรียกว่า A คูณ B ไปดูหลักการง่ายๆนะคะ กำหนดเมทริกซ์ A คือ สี่ สาม ห้า หนึ่ง B คือ หนึ่ง สาม สอง สี่ นะคะ ฉะนั้นจงหา A B เขาให้หาว่า A คูณ B ได้เท่าไหร่ เมื่อกี้เขาบอกว่าหลักการง่ายๆ นักเรียนอาจจะไม่ทัน เมทริกซ์ A คูณเมทริกซ์ B ให้เอาเมทริกซ์แถวของเมทริกซ์ตัวแรกไปคูณกับหลัก แถวคูณหลักนะคะ จำง่ายๆการคูณเมทริกซ์คือแถวคูณหลัก อ่ะ ไปดู A คูณ B เท่ากับเอามาเขียนติดกัน สี่ ห้า สาม หนึ่ง เมื่อกี้บวกไปแล้วนะคะ นี่เป็นคูณบ้าง เมทริกซ์ A คูณเมทริกซ์ B เมทริกซ์ B ก็มาตั้งด้วยกัน เอ๊ะ ทำไมไม่ตรงเลย หนึ่ง สาม สอง สี่ อ่า คูณกัน เมทริกซ์สองเมทริกซ์คูณกัน หลักการคือแถวคูณหลักนะคะ วิธีทำ แถวคูณหลักเมื่อทำแล้วมันจะเกิดเมทริกซ์ใหม่ มันจะเกิดเมทริกซ์ใหม่ เดี๋ยวครูใส่ตรงนี้ไว้ เดี๋ยวครูจะเอาคำตอบมาใส่ตรงนี้นะคะ ครูขอครอบไว้ก่อนเมทริกซ์นี้ เดี๋ยวคำตอบมันจะอยู่ตรงนี้ อ่ะ วิธีทำ ตัวนี้มีสองแถว อันนี้คือแถวที่หนึ่ง แถวที่หนึ่ง แถวสอง แถวหนึ่ง แถวสองนะคะ ส่วนตรงนี้ต้องเป็นหลักค่ะ หลักหนึ่ง กับหลักสอง เมื่อกี้ครูบอกว่าแถวคูณหลัก เริ่มอันแรกก่อน แถวที่หนึ่ง แถวที่หนึ่งคือตัวนี้ นี่นะคะ แถวที่หนึ่ง ไปคูณ แถวหนึ่งคูณหลัก หลักหนึ่ง แถว แถวที่หนึ่งของ A ไปคูณกับหลักที่หนึ่งของตัวนี้ ดูนะ ดูนะคะ ตัวนี้นะ ตำแหน่งเอาตัว คือมันจะคูณกันแบบนี้นักเรียน มันจะได้เป็น มันจะเท่ากับ ตัวแรกคูณตัวแรก ดูนะครูชี้อยู่นะ ตัวแรกคูณตัวแรกก็ได้เป็น สี่คูณหนึ่ง บวกกันค่ะ เพราะว่าแถวหนึ่งเนี่ยมีสองตัว หลักหนึ่งก็มีสองตัว แสดงว่ามันมีคู่พอดี ตัวแรกคู่ตัวแรก ตัวสองคู่ตัวสอง ก็จะได้เป็นห้าคูณสามได้สิบห้า ห้าคูณสาม แรกๆจะเขียนให้ดูก่อนนะคะ ห้า สาม สิบห้า เท่ากับ สี่ บวก สิบห้า ได้เท่ากับ สิบเก้า อ่า อันแรก แถวที่หนึ่งต้องไปคูณให้ครบ ไปคูณให้ครบสองหลัก ต่อไปแถวหนึ่งไปคูณ แถวหนึ่งอยู่นะคะ ตอนนี้แถวหนึ่งอยู่นะ คูณหลัก หลักที่สองบ้าง เท่ากับ แถวหนึ่งยังอยู่ตัวนี้นะคะ สี่กับห้า เอาตัวนี้เจ้าเนี่ยไปจับคู่กับตัวนี้บ้าง ก็สี่ก็ไปคู่กับสองใช่ไหม เป็น สี่คูณสอง บวกกับ ห้าคูณสี่ ตัวแรกคู่ตัวแรก ตัวหลังคู่ตัวหลัง ห้าคูณสี่ ได้เท่ากับ แปดบวกยี่สิบ ได้เท่ากับ ยี่สิบแปด อ่ะ แถวที่หนึ่งทำหน้าที่ตัวเองเรียบร้อยแล้ว คือแถวที่หนึ่งเนี่ยไปคูณครบสองหลักแล้ว เปลี่ยนเป็น แถวที่สองบ้าง แถวสอง แถวสองคูณ แถวสองคูณ หลักหนึ่ง แถวที่สองคูณหลักที่หนึ่งเท่ากับ อ่ะ จับคู่นักเรียนมองก่อน แถวที่สองคูณหลักที่หนึ่ง สามคูณหนึ่งได้สาม ครูเขียนเลยนะคะ สามคูณกับหนึ่ง แล้วก็หนึ่งคูณกับสาม เอามาบวกกัน ตัวใครตัวมันคูณกันนะคะ ได้เท่ากับ หก ต่อไป แถวสองยังไม่หมด แถวสองต้องไปคูณหลักที่ หลักที่สอง เขียนอะไร ลบก่อน อ่า หลักสอง แถวสอง หลักสอง ตัวแรก ไปคูณตัวแรกได้หก มองตามนะคะ บวก หนึ่งคูณสี่ ได้สี่ เท่ากับ สิบ ฉะนั้นครบแล้วนะคะ คูณครบแล้ว เอาคำตอบพวกนี้ไปใส่เห็นไหมคะ มันบอกอยู่แล้วแถวที่หนึ่ง คือสิบเก้า แถวที่หนึ่งหลักที่หนึ่งคือสิบเก้า แถวที่หนึ่งหลักที่ที่สองคือยี่สิบแปด นี่ไง แถวที่หนึ่งเนี่ย ก็จะเป็นสิบเก้า ยี่สิบแปด แล้วก็แถวสอง แถวสองอยู่นี่ ก็เป็นหกกับสิบ จบแล้วนี่คือผลการคูณ ง่ายๆ ใช่ไหม เรียนอะไรมาไม่เคยง่ายขนาดนี้มาก่อนเลย อ่ะ ต่อไปลองเป็นดูตัวอย่างที่สองนะคะ แต่ยังเป็นโจทย์เดิมอยู่นะคะ เอ่อ ครั้งที่แล้วถามว่า a คูณ b ต่อไปเป็น b คูณ a บ้างนะคะ เราก็ต้องสลับตัวตั้งใหม่ สลับตัวตั้งโดยเอา b มาเป็นตัวตั้ง เอา b มาเป็นตัวตั้งก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ คูณกับ คูณกับ A A คือ สี่ ห้า สาม หนึ่ง อ่า เรียบร้อยแล้วนะคะ เอาเขียนคำตอบไปก่อนเลย เหมือนเดิมค่ะ หลักการคูณคือแถวคูณหลักนำแถวคูณหลัก แถวที่หนึ่ง แถวที่สอง หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง ขอดูแถวที่หนึ่ง หลักที่หนึ่งก่อนนะคะ อันนี้ครูชี้ให้ดูทีละชุดก่อน วิธีทำก็เป็นแถว หนึ่ง คูณ หลักหนึ่ง แถวที่หนึ่งคูณหลักที่หนึ่งนะคะ เท่ากับตัวแรกคูณตัวแรกได้ สี่ ตัวหลังคูณตัวหลังได้ หก ฉะนั้นเท่ากับ สิบ ตัวแรกนะคะ ต่อไปแถวหนึ่งเหมือนเดิม แต่ต้องไปคูณหลักที่ หลักสอง แถวหนึ่งคูณหลักสองค่ะ ตัวแรกหนึ่งคูณห้าได้ห้า แล้วก็เป็นสองคูณหนึ่งได้ สอง เอามาบวกกันเป็น เจ็ด จบแล้ว แถวที่หนึ่งคูณหลักครบแล้วสองหลัก ต่อไปแถวที่สองบ้าง แถวสองคูณหลักหนึ่งค่ะ หลักที่หนึ่งเท่ากับแถวสองคูณหลักที่หนึ่งได้เป็นแถวสองขอเปลี่ยนนะคะ อันนี้ไม่ใช้แล้ว เดี๋ยวหลง ปิดไปก่อน มาดูตัวนี้ ตัวแรกคูณตัวแรก สาม สี่ สิบสอง บวก ตัวหลังคูณตัวหลังคือ สี่ คูณ สาม สี่ สาม สี่ สาม สิบสอง อ่า เท่ากับ ยี่สิบสี่ อืม ต่อไป คูณหลักที่สองบ้าง แถวนี้ไปคูณหลักที่สอง ตัวแรก สาม ห้า สิบห้า บวก สี่ หนึ่ง สี่ รวมกันเป็น สิบเก้า ฉะนั้นเวลาเอาไปวางบนคำตอบ ไอ้นี่อยู่แถวหนึ่งทั้งหมดเลย เป็น สิบ เจ็ด แล้วก็ ยี่สิบสี่ สิบเก้า อ่ะ โอเค ต่อไป ตัวอย่างต่อไป ทำให้ดู สองคูณสอง แล้วมาดู สามคูณสาม บ้างนะคะ สามคูณสาม บ้าง A คูณ B เหมือนเดิม แถวมี สาม แถว สาม แถว สาม หลักนะคะ ฉะนั้น ต้องดูดีๆ สาม แถว แถวที่หนึ่ง แถวที่สอง แถวที่สาม หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง หลักที่สาม ขอ อ่าเวลาเขียนนะคะนักเรียนเอาเนี้ย มา เขียนด้วยกันเลยก็จะเป็น หนึ่ง สี่ศูนย์ สองหนึ่งห้า ลบหนึ่งสามหนึ่ง อ่า คูณกับเขียนติดกันเลยหนึ่งสาม สองลบสองศูนย์ ห้าแล้วก็หนึ่งลบสี่แล้วก็ลบหนึ่ง ก็จะได้เป็นคำตอบใหม่นะคะ คำตอบใหม่ของเราแต่ยังไม่ได้เดี๋ยวเรามาคิดกันก่อนนะคะ ว่าคำตอบของเราจะเป็นอะไรแถวหนึ่งขออนุญาตขึ้นไปดูข้างบนนะคะเพราะว่าลายมือตัวเองอ่านง่ายมาก แถวที่หนึ่งค่ะ แถวหนึ่งไปคูณ ไปคูณหลักหนึ่ง แถวหนึ่งคูณหลักหนึ่งแถวหนึ่งคูณหลักหนึ่งเช็คก่อนนะคะช่วยกันดูนะคะตัวมีสามตัวละฉะนั้นจะมีสามคู่ตัวแรกคูณตัวแรก ตัวแรกคูณตัวแรกหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง บวกตัวต่อไปสองคูณลบสองได้ลบ ลบสี่ บวกกับลบหนึ่งคูณลบลบหนึ่งคูณหนึ่งก็ได้เป็นลบ หนึ่ง เท่ากับ ลบสี่กับลบหนึ่งเป็นลบห้าลบห้าบวกหนึ่งได้ลบลบสี่ ต่อไปไปคูณหลักที่สองบ้าง หลักที่สองไปคูณหลัก ไปคูณหลักที่สอง นี่นะคะ หลักที่สองก็จะได้เป็น ตัวแรกหนึ่งคูณสามได้สาม บวกกับสองคูณศูนย์ไม่มีแล้วใส่ศูนย์ก็ได้อาจจะได้ไม่งงบวกกับ ลบหนึ่งคูณลบสี่ได้สี่ คำตอบก็ได้ เจ็ด ต่อไปคูณหลักที่สามบ้างยังไม่จบนะคะ หลักที่สาม อืม ตัวแรกคูณตัวแรก ใช้สายตาไปมองปุ๊บ สองคูณหนึ่งได้สอง ตัวนี้กับตัวนี้ต่อไปสองคูณห้าเป็นสิบบวก สิบแล้วก็บวก ลบหนึ่งคูณลบหนึ่งได้หนึ่ง คำตอบเลยตอบสิบสาม อ่าอันนี้คือแถวที่หนึ่งต่อไปไปดูแถวที่สองบ้าง แถว สองไปคูณเหมือนเดิมค่ะวนหลักหลักเดิมหลักหนึ่ง อันนี้ขีดเส้นก่อนฟืบอืม ต่อไป แถวหนึ่งเท่ากับ ขอตัดเจ้านี้ออกไปก่อน นี่ตัดออกไป ก็จะเป็นสี่ สาม แถวนี้ก็จะเป็นสี่ สาม หนึ่ง ไปดูนี้นะคะ นี่นะ ไปคูณทีละหลัก สี่ สี่คูณหนึ่ง ได้สี่ หนึ่งคูณลบสอง ก็ได้ลบสอง ใส่บวกไม่ใส่บวกก็ได้ติดลบสองนะคะ แล้วก็สามคูณหนึ่งได้บวกสาม เท่ากับ ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ห้า เนาะ ได้ห้า สี่บวกสามได้เจ็ด เจ็ดลบสองเหลือห้า ต่อไป คูณหลักหนึ่งมันหลักสองนะคะ เปลี่ยนละ แถวเดิม แถวเดิม แต่ไปคูณหลักนี้ หลักนี้ละ ก็จะเป็นสี่ สาม สิบสอง บวกกับ หนึ่งคูณศูนย์ได้ศูนย์ แล้วก็ ลบ สิบสองนะคะ คำตอบก็เป็น ศูนย์ ต่อไป อีกหนึ่งหลักหลักที่สามเท่ากับ แถวนี้นะคะ ไปหลักที่สาม สี่ สอง สอง สี่ แปด บวก ห้า แล้วก็สามคูณลบหนึ่งก็ได้ลบสามเท่ากับ อืม สิบ โอเค แถวสองผ่านไป ต่อไปยังไม่จบเลย กระดานหมดแล้ว ขอไปดูกระดานอีกอันหนึ่งสิ มีเหลือไหมอ๋อ ไม่มี ย้อนกลับไป ไปดูแถวที่สามบ้าง แถวที่สาม แถวที่สามก็จะเป็นชุดนี้ แถวสามนะคะ แถวสามนะ อืม นี่ละกัน แถวสาม แถวสามคูณหลักหนึ่ง แถวสามคูณหลักที่หนึ่ง อันแรกได้ศูนย์ใช่ไหมคะ ศูนย์ ตัวต่อไปได้ลบสิบ ลบสิบบวก ลบสิบ บวก หนึ่งนะคะ บวกหนึ่งเท่ากับลบ เก้า ต่อไป ต่อไป แถวหนึ่งคูณหลักสองบ้าง หลักสองก็ได้ตัวแรกก็เป็นศูนย์เหมือนกันค่ะก็ไม่เขียนตัวต่อไปก็ศูนย์อีกก็จะเหลืออีกตัวเดียวคือลบสี่ ต่อไปอีกหนึ่งอันสุดท้าย ตัวแรกเป็นศูนย์นะคะศูนย์ ยี่สิบห้าตัวต่อไปยี่สิบห้า แล้วก็บวกกับ ลบหนึ่ง เท่ากับ ยี่สิบสี่อ่ะจบแล้วนะคะอาจจะมีความ เยอะนิดนึงแต่ว่าไม่ยุ่งยากคำตอบก็มาใส่เลยค่ะไอ้นี่อยู่ในแถวที่หนึ่งไอ้นี่แถวที่สองทั้งหมดนี่แถวที่สามเรียงไปเลยแถวก็ตามแนวนอน ลบสี่ เจ็ด สิบสาม ห้า ศูนย์ สิบแล้วก็ ลบเก้า ลบสี่ ยี่สิบสี่จบแล้วอันนี้คือการคูณเมทริกซ์การคูณระหว่างเมทริกซ์นะคะแค่สองเรื่องนี้ก็ใช้เวลานานพอสมควรฉะนั้นวันนี้เนี่ยครูจะขอจบไว้แค่นี้ก็คือเรื่องของการบวกเมทริกซ์กับการคูณระหว่างเมทริกซ์นะคะก็จะมี อีกหนึ่งเรื่องคือการคูณด้วยค่าคงที่ฉะนั้นครั้งนี้เนี่ยนักเรียนอาจจะยังไม่ได้ทำแบบฝึกหัดให้นักเรียนดูให้เข้าใจก่อนแล้วครั้งต่อไปเนี่ยเรียนให้ครบสามหัวข้อแล้วค่อยมาทำแบบฝึกหัดทีเดียวนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ก็ขอจบเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ